สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ผมแชมป์ฟอร์ดนะครับ วันนี้จะพามารีวิวเจ้า Ford Ranger XLT นะครับผม คันนี้นะครับจะเป็น สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะครับ ราคาจำหน่ายนะครับจะอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทนะครับ อันนี้จะเป็นสีเทาดำนะครับ XLT จะมีทั้งหมด หก สีนะครับ จะมีสีขาว สีดำ สีบรอนซ์เงิน สีเทาดำ สีแดง แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ ราคาจะเท่ากันทุกสีนะครับผม คันนี้นะครับผมแต่ง wide body หน้ากันชนเหล็กของ Option นะครับผม เดี๋ยวพามาชมชุดแต่งใกล้ๆทีละส่วนกันนะครับผมว่าคันนี้มีแต่งอะไรไปบ้างนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับผมกระจังหน้านะครับ อันนี้เราเปลี่ยนใส่เป็นกระจังหน้าทรง Raptor นะครับ กระจังหน้านะครับ ตัวนี้เราจะทำเป็นสีดำด้านทั้งหมดนะครับ ตัวขอบกระจังแล้วก็ตัวหนังสือฟอนต์ฟอร์ดนะครับ จะเป็นสีดำด้านนะครับผมนี่ ถ้าลูกค้าอยากได้สีไหนแจ้งมาได้นะครับผมแล้วก็ไฟ แอล อี ดี นะครับผมเราจะใส่เป็นสีขาวนะครับคันนี้ไฟ แอล อี ดี มีให้เลือกนะครับ จะมีสีขาวกับสีเหลืองนะครับนี่ ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของไฟหน้านะครับ ตัวนี้นะครับผม เราก็จะเอาไฟหน้าเดิมของ XLT นะครับไปทำนะครับทำเป็นไฟหน้า Mustang นะครับ ใส่ไฟ daylight เพิ่มนะครับ แล้วก็ครีบฉลามสามขีดนะครับ แล้วก็จะใส่วงแหวนแบบเหลี่ยมนะครับนี่วงแหวนมีแบบกลมกับแบบเหลี่ยมนะครับ สามารถเลือกได้นะครับ Devil Eye คันนี้นะครับเราจะใส่เป็นสีน้ำเงินนะครับ Devil Eye จะมีสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับ สามารถเลือกได้เช่นกันนะครับผมนี่นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของกันชนหน้านะครับ ตัวนี้นะครับผมจะเป็นกันชนหน้าเหล็กของ Option นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวพิเศษนะครับที่ใส่กับชุด Wide Body ได้โดยตรงนะครับผมมันจะยาวกว่าปกติทั่วไปนะครับนี่นะครับ ตัวนี้นะครับผมจะมีช่อง สี่ ช่องด้านหน้านะครับ เอาไว้ใส่ไฟสปอตไลท์นะครับนี่ และในส่วนของตัวนี้นะครับ ผมจะเป็นในไฟตัดหมอกนะครับ ทั้งสองดวงเลยนะครับ มีฝั่งละสองนะครับ จะเป็น แอล อี ดี นะครับผมนี่นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของด้านข้างนะครับ จะเป็นชุด part wide body นะครับผมนี่นะครับ ตัวแก้มข้างด้านหน้านะครับ อันนี้เราจะถอดของเดิมออกนะครับ ใส่ชุด part wide body เข้าเข้าไปใหม่เลยนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็จะทำเป็นสีเทาดำนะครับ คือสีเดียวกับตัวรถนะครับ ตัดสีดำด้านนะครับ ซุ้มล้อนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สี่ห้า นิ้วนะครับผมนี่ คันนี้นะครับผมเห็นหน้าสูงๆนะครับ คันนี้เรายกหน้า สอง นิ้วนะครับ หลัง สอง นิ้วนะครับนี่ แม็กนะครับ ตัวนี้จะเป็นแม็กออฟโรดขอบ ยี่สิบ นะครับ อันนี้เราก็จะใส่เป็น สีดำนะครับผมขีบเงินนะครับ ออฟลบ สี่สิบสี่ นะครับ มาพร้อมกับยาง Mud Terrain นะครับผมตัวนี้นะครับสเปคยางนะครับจะอยู่ที่ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ คันนี้นะครับจะใส่ก้อนยกหน้า สอง นิ้วนะครับ หน้าก็จะขึ้นประมาณ สอง นิ้วครึ่งถึง สาม นิ้วนะครับผมนี่ ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของบันไดข้างนะครับ อันนี้เราก็จะเปลี่ยนใส่บันไดข้างเหล็กของ Hamer นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับแข็งแรงนะครับ ผมขึ้นโยกได้สบายเลยนะครับนี่รับน้ำหนักได้ประมาณร้อยกว่าโลนะครับ ในส่วนของกระจกนะครับ มือเปิดนะครับ จะเป็นสีดำเงามาจากโรงงานอยู่แล้ว เราก็จะใส่แค่เบ้ากันรอยมือเปิดนะครับ สีดำด้านนะครับ ก็คือกันรอยขีดข่วนนะครับ กันรอยเล็บอะไรพวกนี้ครับ ไปโดน นี่ ถัดมานะครับ ผมจะเป็นในส่วนของกันสาดนะครับ อันนี้เราก็จะใส่ให้กับลูกค้านะครับ ผมเป็นแบบหนานะครับ ฟิล์มเราก็จะติดเป็นฟิล์มเซรามิกให้กับลูกค้านะครับนี่ ถัดมานะครับผมด้านหลังนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นในส่วนของชุด part wide body ด้านหลังนะครับ ตัวนี้นะครับเราจะไม่ได้ถอดของเดิมออกนะครับ คือเราจะใส่ครอบทับของเดิมไปเลยนะครับ สังเกตนะครับ ผมมันจะดูมีมิติมากกว่าของเดิมนะครับ จะเลยไฟท้ายมานะครับ ผมถ้าปกติเราไม่ได้ทำ wide body นะครับ ไฟท้ายจะยื่นเลยมานิดนึงนะครับ ผมนี่นะครับ แล้วก็ไฟท้ายนะครับ อันนี้เราจะเปลี่ยนใส่เป็นไฟท้าย แอล อี ดี ให้กับลูกค้านะครับ ตัวนี้จะเป็นทรง วี สอง นะครับ สี smoke นะครับ เวลาเราเปิดไฟ on นะครับ จะเป็นเส้นแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินนะครับ ด้านล่างจะเป็นไฟถอยนะครับ เวลาเราเบรกนะครับ จะเป็นไฟรูปตัว C สีแดงตรงนี้นะครับนี่ ถัดมานะครับ ผมจะเป็นในส่วนของครอบฝาท้ายนะครับ ตัวนี้เราทำเป็นสีดำด้านนะครับ แล้วก็ตัวหนังสือ Ford นะครับ จะเป็นสีเทาดำนะครับ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ปกตินะครับ XLT นะครับ จะไม่มีกล้องถอยหลังที่โลโก้นะครับ อันนี้เราก็จะใส่กล้องถอยหลังที่โลโก้ให้กับลูกค้านะครับ นี่นะครับ ภาพก็จะไปออกที่จอนะครับ นี่ แล้วก็ยังไม่จบนะครับ ผมคันนี้นะครับ เราจะใส่ตัวเหล็ก torsion bar ด้วยนะครับ จะช่วยผ่อนแรงฝาท้ายในเวลาเราเปิดปิดนะครับ จะเบาขึ้นนะครับ ผมนี่นะครับ เวลาเปิดปิดนะครับ นิ้วสองนิ้วก็ยกได้เลยนะครับ นี่นะครับนี่ ตัวนี้นะครับจะเป็นกันชนเดิมนะครับ กันชนเดิมเรายังใส่กับชุด wide body ได้นะครับ นี่นะครับ แต่ก็เกือบจะโดนนะครับ แต่ไม่โดนนะครับ นี่นะครับ นี่ ข้างหลังนะครับคันนี้เราก็ยกสองนิ้วนะครับ ผม เดี๋ยวพามาชมในส่วนของภายในบ้างครับ ภายในนะครับ ผมเดิมๆนะครับ XLT นะครับ จะเป็นเบาะหนังมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ จะเป็นหนังสีดำนะครับ ผมเดินด้ายสีเทานะครับ เฉพาะตัวสี่ประตูนะครับ ถ้าตัวแคปนะครับ จะเป็นเบาะผ้านะครับ พวงมาลัยนะครับ ผมจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ จะเป็นพวงมาลัย e-pass แบบซับแรงกระแทกนะครับ จะมาพร้อมกับปุ่ม multifunction นะครับนี่ แล้วเราก็จะเปลี่ยนจอ Android ขนาด เก้า นิ้วให้กับลูกค้าด้วยนะครับ กล้องที่โลโก้ถอยหลังตัวเมื่อกี้นะครับ ถ้าเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ ภาพก็จะมาออกที่จอนี้นะครับ แล้วก็จะมีแถมกล้องบันทึกหน้าให้กับลูกค้าด้วยนะครับ นี่นะครับ กล้องเรายังไม่ได้ติดนะครับ ผมนี่นะครับนี่ เป็นไงบ้างครับกับเจ้า Ford Ranger XLT คันนี้นะครับผมที่แต่งชุด wide body นะครับกันชนหน้าเหล็กของ Option นะครับผมถ้าลูกค้าท่านใดนะครับผมสนใจอยากจะแต่งแบบนี้นะครับหรือว่าอยากจะแต่งแบบไหนนะครับส่งแบบหรือว่าตัวอย่างมาให้ผมทางไลน์ได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรศัพท์และ ไอ ดี ไลน์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับเดี๋ยวนี้ขอจบคลิปรีวิวเพียงเท่านี้สวัสดีครับ